สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะตำกุ้งหมึกนะคะ กับใส่แรดิชค่ะ เราก็เอาแรดิชมาหั่นก่อนนะคะ หั่นให้เป็นชิ้นๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะตำกุ้งปลาหมึกใส่แรดิชค่ะ เราก็เอากระเทียมใส่ครกนะคะ แล้วก็ใส่พริกแดงจินดาลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ใส่น้ำยำนะคะลงไป 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ 1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าค่ะ 1ทัพพีนะคะ แล้วก็ใส่มะนาวลงไปนะคะ เดี๋ยวลองชิมก่อนนะคะว่ารสชาติเป็นไงบ้าง แล้วเดี๋ยวค่อยปรุงใหม่ ใส่ให้หมดเลยค่ะ เพราะวันนี้พรไม่ได้เอาใส่น้ำมะขามนะคะ ก็ใส่แต่น้ำมะนาว แล้วก็หั่นผักชีซอยผักชีฝรั่งค่ะ เดี๋ยวเราใส่ผักชีฝรั่งลงไปนะคะ เราก็เอาแรดิชของเราที่เรา หั่นไว้นี่ใส่ไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใส่กุ้งค่ะ แล้วก็หมึกค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งค่ะ เดี๋ยวเราก็ชิมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใส่น้ำปลาอีกหน่อยค่ะ อีกครึ่งช้อนชาพอนะคะ เราก็ถ้าเกิดเราไม่ได้รสที่เราต้องการเราก็เติมไปค่ะ อร่อยแล้วค่ะ เราก็ตักขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ ตำกุ้งกับหมึกนะคะ ใส่แรดิชของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ